Post Malone ออกมาโต้ข่าวติดยาหลังดูผอมลงไปเยอะ Rihanna เตรียมพากย์เสียงหนัง The Smurfs พร้อมทำเพลงประกอบ Halsey แยกทาง Alev Aydin หลังอยู่ด้วยกันมากว่า สาม ปี ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ เรามาเริ่มต้นกับข่าวของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ Post Malone ออกมาโต้ข่าวติดยาหลังจากดูผอมลงไปเยอะ Post Malone ขอชี้แจงแบบชัดๆ เคลียร์ๆครับถึงประเด็นการใช้ยาเสพติดหลังจากหลายคนสงสัยว่าเขาทำไมดูผอมลงไปเยอะดูเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ ซึ่งชาวเน็ตจำนวนหนึ่งไม่เชื่อว่ามาจากการควบคุมอาหารหรือว่าลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียวครับโดย Post Malone เขียนข้อความผ่านทางโพสต์ Instagram มาจากประเทศเบลเยียมนะครับและพูดตรงๆเลยครับว่าเขาไม่ได้เสพยาอย่างแน่นอน หลังจากมีคนสงสัยเกี่ยวกับน้ำหนักตัวของเขาที่ลดลงไปมากครับ Post Malone ยังบอกว่าตอนนี้สนุกกับการทัวร์คอนเสิร์ต Twelve Carat Tour ของตัวเองมากๆและไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีขนาดนี้มาก่อนครับ Post Malone เพิ่งจะได้กลายเป็นคุณพ่อเต็มตัวนะครับหลังจากที่ลูกสาวของเขาลืมตาดูโลกมาเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วครับตอนนั้น Post Malone บอกว่าเขากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อลูกสาวอยู่ครับเริ่มจากการดูแลอาหารการกินที่ Post Malone บอกว่าตอนนี้เขาตัดสินใจเลิกกินน้ำอัดลมแล้วครับและแผนต่อไปก็คือเขากำลังจะเลิกบุหรี่แล้วก็หยุดการดื่มสุราด้วยครับซึ่งกับข้อกล่าวหาเรื่องยาเสพติดครั้งล่าสุดนะครับมีแฟนๆเห็นใจเหมือนกันครับว่า Post Malone ไม่ควรจะต้องมาเสียเวลาแก้ตัวกับเรื่องราวเหล่านี้ครับ โดยนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับที่เริ่มมีกระแสเรื่องราวของ Post Malone กับกรณีการติดยาที่ดังขึ้นมาแบบไร้สาเหตุครับซึ่งทางสำนักข่าว ที เอ็ม ซี ก็อ้างจากแหล่งข้อมูลใกล้ชิดยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นจริงอย่างแน่นอนครับจนกระทั่งเดือนมีนาคมมีคลิปของ Post Malone ล้มบนเวทีหลุดออกมาครับกระแสเรื่องดังกล่าวก็เลยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งโดยเจ้าตัวยืนยันกันตรงๆครับว่าไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยแค่สนุกกับการแสดงและรู้สึกดีกับตัวเองมากๆตัวเขายังบอกว่าเขาเนี่ยตอนนี้สุขภาพดีมากๆอยากทำอะไรบนเวทีก็ได้อยากจะล้มก็ล้มลงกับพื้นไม่เห็นเป็นไรเขายังบอกว่าคงไม่กลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมอีกแล้วเพราะอยากอยู่กับลูกสาวไปนานๆ Rihanna เตรียมพากย์เสียงหนัง The Smurfs พร้อมทำเพลงประกอบ Rihanna เตรียมคืนวงการภาพยนตร์อีกครั้งนะครับ กับการทั้งพากย์เสียงและทำเพลงประกอบให้กับหนังการ์ตูนสุดฮิตอย่าง The Smurfs Rihanna ยืนยันว่าเธอจะพากย์เสียงเป็นตัวละคร Smurfette ตัวละครชาว Smurf หญิงสาวหนึ่งเดียวในภาพยนตร์แอนิเมชัน The Smurfs ฉบับล่าสุดของ Paramount ครับ โดย Paramount และ Rihanna ยืนยันข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตรงกันนะครับในงาน CinemaCon ครับที่นักร้องสาวได้ไปปรากฏตัวแบบสุดเซอร์ไพรส์โดย Rihanna ยังเปิดเผยว่านอกจากจะพากย์เสียงเป็นตัวละคร Smurfette แล้วตัวเธอยังจะมีโอกาสได้เขียนแล้วก็บันทึกเพลงต้นฉบับสำหรับภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวอีกด้วยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ Rihanna ยังจะรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งมีกำหนดฉายเข้าโรงภาพยนตร์ในช่วงวันวาเลนไทน์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าใครจะมาพากย์เสียงร่วมกับ Rihanna แต่หนังน่าจะฟอร์มใหญ่กว่า Smurf หลายๆเวอร์ชันที่ผ่านมาครับ เพราะจะได้คริสมิลเลอร์จาก Shrek และ Puss in Boots มาร่วมกำกับภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะกลายเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ Rihanna นะครับหลังจาก Guava Island ของโดนัลด์โกลเวอร์ครับตัว Rihanna เองนะครับเคยผ่านประสบการณ์การแสดงภาพยนตร์มาแล้วทั้ง Ocean eight Battleship This is the End และ Valerian and the City of Thousand Planets นอกจากนั้นแล้วตัว Rihanna ยังเคยพากย์เสียงการ์ตูนเรื่อง Home มาแล้วครับโดยในงาน CinemaCon ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นงานประชุมประจำปีของบรรดาเจ้าของธุรกิจภาพยนตร์ที่จัดขึ้นในลาสเวกัสเพื่อประกาศโปรเจกต์ใหม่ๆ Rihanna ยังพูดแบบเอาฮาว่าจริงๆแล้วอยากพากย์เป็นป้าป้า Smurf อยู่เหมือนกันแต่มันคงจะไม่ work และก็ไม่เหมาะซึ่งดูกลายเป็นประเพณีไปแล้วนะครับสำหรับ Smurf กับการเลือกใช้นักร้องสาวมาให้เสียงตัวละคร Smurfette ครับโดยเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ได้เคที่เพอร์รี่และเดมี่โลวาโตครับมาให้เสียงเป็นตัวละครหญิงหนึ่งเดียวในการ์ตูนชุด Smurf อย่าง Smurfette ครับ Halsey แยกทางกับ Alev Aydin หลังอยู่ด้วยกันมากว่า สาม ปี หลังจากคบหาดูใจกันมามากกว่า สาม ปีนะครับ Halsey และ Alev Aydin ได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้วครับ โดยสื่อใหญ่อย่าง Billboard เป็นคนคอนเฟิร์มข่าวดังกล่าวครับแหล่งข่าวระบุว่าทั้งคู่ตัดสินใจเลิกกันด้วยความเป็นมิตร โดยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน และหลังจากนี้ก็ยังคงจะช่วยกันดูแลเอนเดอร์ ลูกชายวัยเกือบ สอง ขวบด้วยกันต่อไป โดยในเอกสารที่ทางบิลบอร์ดได้รับมานะครับมีการรายงานว่ายืนยันว่า Halsey ได้ยื่นคำร้องเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับเพื่อจัดการเกี่ยวกับสิทธิการเลี้ยงดูลูกของทั้งคู่ครับในเอกสารนะครับ Halsey ขอให้เธอและ Alev Aydin มีสิทธิ์ในการดูแลลูกร่วมกันครับ โดยตัวของ Halsey จะเป็นคนเลี้ยงลูกเป็นหลักนะครับ ในขณะที่ Alev Aydin จะได้รับสิทธิ์ในการเยี่ยมเยียนกันอย่างเต็มที่ครับ ตามข่าวรายงานว่าเอกสารเป็นเพียงการทำตามพิธีการให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นครับ และเพื่อให้ Halsey สามารถเดินทางกับลูกชายได้อย่างอิสระในการทัวร์คอนเสิร์ตครับ Halsey ทำให้แฟนๆ ประหลาดใจนะครับเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เมื่อเธอเปิดเผยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ครับ โดยแท็ก Alev Aydin ผู้เขียนบทภาพยนตร์ชาวตุรกีอเมริกัน และในโพสต์เป็นการยืนยันความรักของทั้งคู่อีกด้วยแหละครับ ในตอนนั้นนะครับ Halsey บอกว่าตนเองกับฝ่ายชายเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมานาน สี่ ปีแล้ว แต่ระยะหลังๆเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกลึกซึ้งมากต่อกัน รู้สึกว่าเขาคือคนที่เธอควรจะสร้างครอบครัวด้วยครับ ตอนนั้น Halsey ประกาศว่าเธอกำลังจะมีลูกคนแรกกับ Alev Aydin และลูกชายของพวกเขาก็เกิดในเดือนกรกฎาคม แต่สุดท้ายทั้ง Halsey และ Alev Aydin ก็จำเป็นจะต้องแยกทางกันด้วยเหตุผลส่วนตัวในระยะเวลา สอง ปีหลังจากนั้นครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ